คริสเตียโน โรนัลโดคือนักเตะที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวจบสกอร์ระดับโลกของจริง และอย่างที่เราทราบเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ เจ้าตัวตัดสินใจย้ายออกจากยูเวนตุสเพื่อกลับมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง พร้อมกับตั้งความหวังไว้ว่าสโมสรแห่งนี้จะพาเจ้าตัวประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ๆ ได้ในช่วงท้ายอาชีพของเขา ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คริสเตียโน โรนัลโดคิดไว้ เรียกได้ว่าคนละเรื่องกับที่เขาคาดไว้เลยครับ ปัญหาที่เขาต้องเผชิญในโรงละครแห่งความฝันมีอะไรบ้าง ไปติดตามได้ในกาบอล SPECIAL ครับ ปัญหาที่หนึ่งยูไนเต็ดเปลี่ยนไป ย้อนกลับไปสมัยที่เขายังเป็นนักเตะปีศาจแดงของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ปีศาจแดงนั้นยังคงมีสถานะเป็นยอดทีมของท็อปยุโรปอยู่ โรนัลโดกับนักเตะชุดนั้นกวาดแชมป์ได้ทุกรายการ ทั้งการถลิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสามสมัยติด หรือการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล และแชมป์สโมสรโลกก็ตาม คุณภาพของยูไนเต็ดในชุดนั้น ถือว่าพรีเมียมเต็มระบบเลยทีเดียวครับ แต่เมื่อคริสเตียโน โรนัลโดตัดสินใจกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งที่สอง เขาต้องได้พบกับคุณภาพทีมที่เปลี่ยนไปราวกับฟ้ากับเหว สิ่งที่เขาได้เจอไม่ใกล้เคียงกับปีศาจแดงในยุคนั้นเลยครับ มาตรฐานแตกต่างกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนักเตะหรือผู้จัดการทีม เปรียบเสมือนคุณเคยสร้างคฤหาสน์อันสวยหรูไว้หลังหนึ่ง แล้ววันหนึ่งคุณกลับมาที่นี่อีกครั้ง แต่คุณพบคฤหาสน์นั้นเป็นกระท่อมโทรมๆไปเสียแล้วครับ ปัญหาที่สองครับ ปัญหาภายใน เมื่อก่อนผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สามารถควบคุมทุกอย่างได้อยู่หมัดครับ ไม่ว่านักเตะจะอีโก้สูงแค่ไหน ก็ไม่มีทางเอาชนะกุนซือผู้นี้ไปได้ แถมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นยังปลูกฝังนักเตะปีศาจแดงเสมอว่าทุกคนต้องลงเล่นด้วยชัยชนะเท่านั้น และการมีผู้นำที่ดีก็ถือเป็นเคล็ดลับนะครับที่ทำให้ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในตอนนั้นทว่าเมื่อคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาเขาต้องพบกับบางสิ่งที่เปลี่ยนไปภายในห้องแต่งตัว ที่ไม่มีเหมือนเซอร์อเล็กที่นี่ไม่มีกัปตันทีมแบบรอยคีนหรือแกรี่เนวิลมันมีแต่โซชา ลังนิก และแฮร์รี่แม็กควายจากที่ต้องเจอระดับสายเฮียบอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แต่มาเจอสายหงิมอย่างโซชารังนิก มันแตกต่างอย่างชัดเจนครับ แถมเจ้าตัวอาจจะรู้สึกลำบากใจด้วยซ้ำ เมื่อตัวเองมีความเป็นผู้นำมากกว่า ต้องรับคำสั่งกัปตันทีมแบบแฮร์รี่แม็กควายแต่ถ้ายูไนเต็ดไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ อยู่หวังที่จะประสบความสำเร็จเลยครับ ปัญหาที่สาม การตัดสินใจซามูเอล รักเฮิร์ตนักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าตอนที่โซชาใกล้ถูกปลดคริสเตียโน โรนัลโดได้เลือกโหวตให้อันโตนิโอ คอนเต้เป็นกุนซือคนต่อไป แต่บอร์ดบริหารปีศาจแดงดันใจดีครับมอบโอกาสให้โซชาอีกสามนัดหลังแพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ สุดท้ายคอนเต้ไม่รอเลยครับตัดสินใจย้ายไปคุมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในที่สุดอย่างที่เราทราบครับปีศาจแดงในยุครังนิกยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะเดินหน้าไปทางไหนในขณะที่สเปอร์ของคอนเต้กำลังผลงานดีเรื่อยๆดีไม่ดีนะครับพวกเขาอาจจะการันตี top four ก็ได้ครับใครจะรู้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นความผิดพลาดจากผู้มีอำนาจในการตัดสินใจของปีศาจแดงที่โรนัลโดก็คงงงๆว่าคิดอะไรกันอยู่ปัญหาที่สี่ผลงานไม่ดีทำพี่หงุดหงิดปกติคริสเตียโน โรนัลโดเป็นคนหงุดหงิดอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยถูกมองว่าเป็นอันธพาลเท่าตอนย้ายกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้เลยเมื่อเพื่อนเล่นไม่ดีพี่โดก็โวยวายทุกๆนัดครับแล้วอย่างที่เราทราบนะครับปีศาจแดงตอนนี้ฟอร์มห่วยเหลือเกินนะฮะแล้วมันทำให้โรนัลโดและมันทำให้โรนัลโด ต้องนอนหลุดหลายต่อหลายครั้ง เช่นการจงใจเตะเคอร์ติสโจนในศึกแดงเดือดที่ผ่านมา หรือกรณีล่าสุดที่ปัดมือแฟนบอลเอเวอร์ตันจนโทรศัพท์หน้าจอแตก ต้องยอมรับครับว่าปีศาจแดงทำให้โรนัลโดเสียศูนย์ที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ปัญหาสุดท้ายครับดับความกระหาย แม้จะอายุเพียง สามสิบเจ็ด ปี แต่ความจริงมันไม่เคยเปลี่ยนว่านักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดยังคงกระหายชัยชนะเสมอ เขายังกระหายที่จะยิงประตู ยังต้องการที่จะประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ๆ ยังต้องการบัลลงดอร์แต่เมื่อกลับมาอยู่กับปีศาจแดงครับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ไม่มีอะไรใกล้เคียงเลยสักอย่าง แม้คุณภาพในการจบสกอร์ของเขายังมีอยู่ แต่องค์ประกอบรอบข้างมันไม่เอื้อเท่านั้นครับ สังเกตได้ว่าภาษากายของโรนัลโดภาคหลังดู passion เริ่มหมดลงเรื่อยๆ เพราะยูไนเต็ดพร้อมจะพ่ายแพ้ให้กับทุกทีมจริงๆ แทบไม่มีเกมไหนเลยที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกสบายใจได้ และเราไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วคริสเตียโนโรนัลโดจะอยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า ภายใต้โปรเจกต์ใหม่ของเอริกเทนฮากหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ครับกาบอล Special นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกาบอลให้ครบทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลอย่างพวกเราต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ วันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้เรามาเจอกันครับ สวัสดีครับ